อันนี้ก็แท่นี่เสียนจักว่าตัดออกให้อย่างเด้อันไฟอันไฟอัน
อันไหน
ไฟ daylight นะ
เอ้ามันออกเหรอ
ตัดออก
อันที่ห่างประตูของเขางามๆมันน่ะ
เออตัดออก
เอ้าเหรอ สัมภาษณ์พระเอกวีก่อนขับรถมางานสองวันแล้วเป็นไงบ้างครับ
หนักหนาสาหัสสำหรับ เป็นงานประเดิมที่หนักหนามาก
<laughs>
ไกลด้วย
ไกลด้วยสองงานเลย
เก่งมากเลยนะวันนี้วันนี้ก็ไกลนะงานก่อนก็ไกล
วันนี้วันนี้ก็เกือบสี่ร้อยวันนี้ก็สี่ร้อย
ครับ เก่งอยู่ก็ขับแบบนี้แหละระมัดระวัง ไปด้วยกันขับรถตาม
ก็ เออก็ไปน้ำไปน้ำมูนี่แหละ
ดากกันไปนี่แหละ
ฮอไซฮอไซก็โทรหากันเอา
อืม ง่วงก็โทรหากันเอา
เพื่อนนี้บ่กล้ารับเลย
มีมารับเลยบ่
บ่รับเลย
แม่แต่ที่ตัวนี้ลาเถอะสู
ปกติมันขึ้นรถหรอก บ่ทันพอหานาทีนี้
ปกติลูกสาวคือรถเดย์
ขึ้นรถพอพอหานาทีมันปวดเลย
กลนกอกๆเลยบ่
เออแต่ว่าพูดถึงว่าคันคันแม่บ่มีหมู่จังซี่มันก็เว้านำอยู่
แม่ โอ้ย อุ้ย
คันรับอันนี้ก็ย่านผู้นี้รับ
อุ้ยกำลังสิเว้าพื้นแหม่ <laughs> กำลังสิเว้าพื้นพี่น้องอีหลายังมาพอดี เอื้อนลูกสาววางได้ก่อนสิจักกี้
อีหอย
อีหอย
คันยามมันคันมันบ่มีหมู่แท้ๆมันก็เว้าเป็นหมู่ได้อยู่
เออ
มันก็บ่หลับคือกันแต่ว่าคันแต่ว่าคันมีหมู่เว้าแล้วจังซี่นะก็นอน
มันเป็นสัญชาตญาณ สัญชาตญาณเนาะ อืมถ้ารู้ว่าปลอดภัยมีคนเป็นเพื่อน
มันไปจังซี่แต่มันก็บ่นอนแล้วอยู่กับพ่อพี่พระเอกมีสองคนเนาะ
ก็จะนอน
ก็บ่กล้าหลับแล้ว พยานบ่มีหมู่บ่ล่ะ
บัดนี้เมื่อยบัดนี้
เมื่อก็อดเอามันมีความสุขอยู่
บ่ไปหยังดอกมันอีกต่อไปมันก็สิงานละร้อย
อืม ลูกชายคนใหม่
มันมีความสุขอยู่
มีความสุขยังไงพี่แจ๊ค
งานเบาแล้วล่ะ
ต่อไปก็เอางี้ความสุขเลยไปน้ำเขาเด้
เอาบ่
เออ
โอ้ยอยากมีความสุขเด้ อยากมีความสุขนี่
ออกเด้อลูกผู้อื่นนี่เด้อตัวนี้เด้อเด้อตัวนี้เด้อมื้อนี้ออกเล่าเด้สองสอง
<laughs> เอาบ่
เออเล่าออกสองสอง
เอา สองคันเลยตัวนี้
อืม
โอ
เล่าออกเก้าสองส้อง
โยโยโย พี่ลาเป็นไงครับบ่หลับบ่นอนเลยบ่ เป็นห่วงเป็นห่วงคนโชเฟอร์บ่ครับ
เอาหนูกระถามมาเมื่อยบ่
นี่ เหนื่อยไหมคนด
เก่งจังเลยขับรถ
ี ถามบ้างได้ก่อน
เก่งจังเลยขับรถเหนื่อยไหมดูกระวัด
หอมหอมแก้มบ่
บอล่ะ
เอาเขาบ่ให้รางวัลเนี่ยเนาะ หอมแก้มมันเป็นสิ่งน่ารักนะไม่ให้หอมให้กำลังใจได้เฮ้ย <laughs> นี่มาถามกันมาเมื่อยบ่ได้พี่น้อง แม่แม่ครับ เอา <laughs> โอ้สะพ่อเขายางเขินเนาะเอางั้น มาจอบมาเลยเด้อมาจอบวิลาให้แล้วนะครับกับ พระเอกวีนฤบดินทร์นะครับผมพร้อมกับลูกไส้ฟูใจของเพิ่นนะครับก็คือ น้องดอลล่าพาเพลิน
ดอลล่า
นี่โต๊ะเทือเลยค่ะ
โตเกียวแรกแตกบ่
เลนกล้องอะใส่เลนไหม
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ก็ลายสิ
ไหนดูเบิ่งสิ
ว้า นี่โต๊ะเทือแรกอีหลี
มันต้องติดด้วย
อืมอีหลาต้องไปใส่ด้วยครับ มันอาจจะไม่ชัดเท่าเราไม่ใส่แต่ว่ามันมันซอยได้
เขาบ่รู้เด้ว่ามันสิตกยามใด
แมน
ตก
ของบอลเลยไปเปลี่ยนสองรอบเลย เล่นกล่อง พี่น้องสะออน
ถ้าเขาเดินทางไป สองคนเอาไปต้องมาถ่ายเดี๋ยวเขาเร็วเขาเปิดเดี๋ยวหอดเท่า
ว่ามันใกล้แล้วหรอบอก
เออเขาก็ไปก่อน
นี่พี่น้องตาลีโตนโซเฟอร์คอย
คัน คันสิรับเดี๋ยวสิบอก
โทอันนั้นนั่นละ
สิแวะปั๊มนอนกัน
อันนั้นเขาไปเห็นคือเขาก็ได้ เขาเห็นรถบ้านคือเขาก็ได้
ยังก่อน
เขาก็ซื้อที่นอนเขาก็พับบอกคือ
โอ้ยเป็นสิมานอนอยู่นี่
อุ้ยมันเลิศคืออย่างนี้ จักแล้วถ้าจะใหญ่อยากนอนอยู่ในปั๊มเนาะ
อืมบ่มัน
อุ้ยมันนอนสบายก็อย่างนี้ดิ
มันหมายกับสิ่งยังบ่ได้
แต่ว่าเอาบ่อล้มกันนอนสบายกันหรอวะ
เนี่ย ก็จะติดเครื่อง
เดินทางปลอดภัยเด้อทุกๆคนนะคร
ปลอดภัยเหัมือนกันนะคะ
บ โซกๆมันๆเหมือนกันนะครับ
ส่งมา
สวัสดีพี่น้องบ้านวิพี่นะครับจอบให้เราเด้อ